ด่านท้าทายหุบเหวเอมเบอร์ถ้าใครไม่ลงพลาดของขนาดไหน และถ้าคนเคยผ่านไปแล้วจะได้รับของหรือเปล่า สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Etheria Restart
เติมเกม Crystal of Atlan ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่ม หนึ่ง แพ็ค แถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเข้าไวผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คที่ Richman Shop เท่านั้น
ตอนนี้สำหรับ Ember ก็ได้ถูกรีเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยพื้นฐาน Ember เนี่ยก็จะมีระดับความยากด้วยนะ หลังจากที่เราเคลียร์ปกติไปเรียบร้อยแล้ว ปกติเนี่ยจะมี สี่สิบสอง ชั้น ยากก็จะมี สี่สิบสอง ชั้น บอสก็จะถูกปรับเปลี่ยน และความสามารถระดับยากก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าใครพลาดของในรอบที่แล้วไป เพราะว่าผมเนี่ยผ่านแค่ระดับยาก ยี่สิบสี่ ไปติดบอสระดับยากชั้น ยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้ คือถ้าเป็นระดับปกติเนี่ยเราสามารถยืนไหว แต่ถ้าเป็นระดับยากก็จะมีความยากที่เราต้องทำโมดูลเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ยืนได้ และต้องหวังดวงด้วย โดยส่วนมากแล้วก็จะเน้นไปทางดวงหลักๆ การที่เราไม่สามารถลงผ่านแน่นอนนะครับ เราก็จะพลาดของแบบเยอะมากๆ อย่างน้อยละ ถ้าเป็นระดับปกติเนี่ยก็จะมีที่อัปเกรดของตัวละครระดับ เอส อาร์ แล้วก็จะมีพวกอัปเกรดดาว มีเพชร มีที่เปิดสุ่มตัวละครค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ระดับยากก็เหมือนกัน เพราะกิจกรรมนี้จะมีเวลาให้เราเล่นถึง สามสิบ วัน ฉะนั้นเราต้องพยายามต่อสู้ไปเท่าที่เราไปไหว ก็สูงที่สุดนั่นแหละ และนอกจากนี้เขาก็ยังมีแต้มค่าเสบียงที่เอาไว้เปิดสุ่ม ไม่ว่าจะเป็นที่เปิดสุ่มตัวละคร อัปเกรดดาว หรือจะเป็นพวกเพชร ฉะนั้นพยายามผ่านไปให้ได้สูงที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะพลาดรอบที่แล้วไปแล้ว แต่ถ้าใครหวังเล่นระยะยาว ก็ไม่ต้องซีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะหัวร้อนเปล่าๆ เพราะว่าบอสบางตัวมันอาจจะต้องกดหลายชั่วโมง โดยเฉพาะพวกชั้น สี่สิบสอง ชั้น ยี่สิบสี่ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกบอสแบบปกติเนี่ยเราสามารถใช้พวกทีม DoT ผ่านได้แบบลากยาวเลยนะครับ วิธีการเล่นง่ายๆเลยนะสำหรับ Ember โดยส่วนมากแล้วเขาก็จะมี monster ให้เราตีแล้วก็เก็บกล่อง เราก็สามารถทำการเปิดหีบแบบนี้นะครับเพื่อรับค่าเสบียง แล้วก็จะมี monster เนี่ยที่มีสีทองแบบนี้ อันนี้เราอาจจะต้องสู้นะ ก็เข้าหลังแล้วก็หวดเลยนะครับ หรือว่าจะเข้าหน้าหรือว่าจะซุ่มโจมตีก็ได้ แต่ถ้าเป็นพวกชั้นแรกๆไม่มีอะไรมากก็หาตัวละครตีหมู่ ถ้ามีเยลลี่ก็ใช้เยลลี่ ถ้ามีแมสก็ใช้แมสนะครับ แล้วก็ใส่พวกตัวละคร debuff ไปด้วยก็จะจบได้ง่ายขึ้น แต่พวก monster ด่านแรกๆก็จะมีความง่ายอยู่แล้วนะครับ เป็นพื้นฐาน การที่เรากำจัด monster ที่มีแสงออร่ารอบตัว ก็จะได้รับค่าเสบียงด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น monster แบบปกติเราไม่จำเป็นต้องสู้นะ เพราะว่าจะค่อนข้างเสียเวลานะครับ อย่างถ้าเจอ monster แบบปกติ เราก็รอเข้าหลัง จะซุ่มก็ได้นะครับ ปาดไปเลย ไปสู้เนี่ยจะทำให้เราเปลืองเวลาอย่างที่เกิดนะครับ แล้วก็เราจะได้ของอยู่แล้วต่อให้เราไม่สู้ ถึงแม้ว่าตัวพวกนี้จะไม่ได้ค่าเสบียง แต่เขาก็จะมีพวกเงินพวกของที่ใช้ในการพัฒนาตัวละครนะครับ ค่อนข้างเยอะเนี่ยเห็นไหมอ่าเราก็เปิดหีบ พยายามดูตรงนี้นะครับ เงื่อนไขแต่ละด่าน บางด่านก็จะมีสี่หีบศัตรูห้าตัว ศัตรูสี่ตัวศัตรูสามตัว ก็เก็บค่าเสบียงไว้เยอะๆจากตรงนี้ แล้วก็ในการสู้แบบนี้นะครับเขาจะมีด่านสำรวจหนึ่งด่าน สลับกับพวก mini boss หนึ่งด่าน แล้วก็จะมีพวกบอสที่เป็นตัวสีแดง อันนี้ก็จะมีความยากเพิ่มมากขึ้น เพราะโดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวกบอสไล่ล่า แต่จะอ่อนแอมากกว่า Inferno Inferno เนี่ยจะค่อนข้างแข็งแกร่ง ถ้าใครผ่านได้อยู่แล้ว โอกาสการผ่านบอสพวกนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เขาจะมีให้เราเลือก buff หลังๆเนี่ยบอสก็จะสามารถถูกอัปเกรด buff ได้ถึงสาม buff นะครับเนี่ยการ์ดที่เราต้องเลือกให้บอสว่าเราจะเพิ่มป้องกัน เพิ่มสถานะ เพิ่มต้านสถานะ หรือว่าเราจะลด speed ของเราเอง อะไรพวกนี้นะครับ เราก็พยายามเช็คดูของเราก่อน แต่ด้านในรอบนี้นะครับเราก็จะติดก๊าซพิษแบบนี้ ตัวนั้นที่ถูกติดก๊าซพิษก็จะเสียเลือดหรือ เอส พี โดยส่วนมากด่านบอสสู้บอสจบปุ๊บก็มารับของ แล้วเราก็สู้สลับสำรวจ สู้สลับสำรวจ
โดยส่วนมากแล้วในการเล่นด่านไขปริศนา เราต้องพยายามกด R ให้บ่อยเพื่อสแกนหากล่อง เขาจะสามารถสแกนได้นะครับ แบบนี้เผื่อเราอยากจะรู้ตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนยังไง หรือเราจะดูในส่วนของแผนที่นะครับเนี่ยก็เปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วเราก็เดินไปตามจุด ถ้าเราเก็บครบ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นที่ สี่สิบเอ็ด ของด่านปกตินะครับ ก็ได้แต้มค่าเสบียงมาเนี่ยก็เกือบ หกพัน แล้วนะครับอ่ะตอนนี้ก็ขึ้นสู่ หกพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็สแกนหากล่องก่อน อืมก็ไปต่อนะครับชั้นที่สิบเอ็ด ขาด สอง กล่องกับศัตรูอีก สอง ตัวด้วยกัน แน่นอนล่องหนไปก่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับต้องตี หากล่องไม่เจอกด R เพื่อทำการสแกนนะครับ เราก็จะสามารถเห็นได้ว่าตำแหน่งกล่องอยู่ประมาณไหน แล้วเราค่อยกดไปแบบนี้ พอไปถึงชั้นสุดท้ายด้วยความที่ว่าหอรีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ยังมีเวลาให้เราเนี่ยทำตัวอีกพักใหญ่เลย เราสามารถทำตัวก่อนโดยไม่ต้องรีบก็ได้นะ เพื่อจะตีบอส เพราะว่าหุบเหวแห่งความว่างเปล่า ถ้าจะเอาแบบง่ายก็อาจจะต้องใช้หลิงหลัว ถ้าเราความเร็วไม่สูงก็เลือกสามอันแรก แต่ถ้าความเร็วเราสูงมากพอ เราก็เลือกสามอันหลัง เพราะอันแรกเนี่ยบอสหรือ monster นะครับเขาจะตีทะลุเกราะในธาตุที่ได้เปรียบถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีความยากจากตรงนี้เลยนะ ถ้าจะเล่นทีมแบบง่ายหน่อยก็ใช้ทีมประมาณนี้นะครับดิติ้งลินลี่ ถ้าไม่มีลินลี่ใช้ตัวละครสีม่วงได้นะครับ ตัวเพิ่มเกรดหรือทัตสึมากิก็ได้เหมือนกันเนี่ยตัวนี้อาจิอากิเอ็กโคได้ ถึงแม้ว่าตัวไว้จะเป็นตัวละครระดับ R แต่เขาสามารถเอามาลบเกรดศัตรูแล้วก็ลดพลังโจมตีได้นะครับ ดีแบบมากๆ แล้วก็ข้อน่ากลัวของบอสตัวนี้เลยนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าโหดของจริง ปิดลูกน้องไปก่อนได้นะครับ ถ้าเราสามารถจบได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ตีลดพลังโจมตีลงไป ลบเกรด อันนี้เราก็ตีธรรมดา แต่ถ้าเราอัพ skill ของหลิงลั่ว เพิ่มขึ้นในโอกาสที่เราจะรอด ก็ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ เก็บลูกน้องก่อน บอสที่หลังได้
อ่ะเราก็ตีไปอีกทีแล้วกันนะครับ นี้ damage ไม่เพียงพอ อ่าอันนี้เดี๋ยว ยั่วยุไป แล้วก็ตีธรรมดาไปครับ ไปเข้าไป พอโดน ลดพลังโจมตีบอสก็จะมี damage ที่ค่อนข้างเบาแต่เก็บลูกน้องก่อน นะครับพยายาม ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น แล้วก็บอสเนี่ยเขาจะมีพวก สถานะ รอบที่แล้วมันจะโหดมากกว่านี้นะครับรอบนี้อาจจะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แล้วก็พยายามเลี้ยงสกง skill ไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะ อืมอ่าเดี๋ยวเราจะปิดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บ debuff ไว้ ใส่รอบหน้าแล้วกันนะ ตีตัวนี้ครับพยายามเลี้ยง skill แล้วก็ดู gauge turn ของ บอสแล้วก็ monster ด้วยนะครับที่เราเจอ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ skill ไปเลยนะครับ แปะแปะ เพราะว่าบอสจะมีด้วยกันสาม wave ในการสู้ ปั๊บ ยั่วยุไปก่อน แปะเข้าไปทีหนึ่ง อย่างนี้ติดใบอาจจะงานมา จึบ ยั่วยุได้อยู่ แปะแปะ โดยพื้นฐานเราต้องเล่นแบบ safe safe นะครับ ถ้าไม่ play safe ก็ตีบอสไปเลยได้ แต่เราแค่จบไว skill หมด turn ต่อไปเราก็จะไม่รอดประมาณนั้นนะครับ อืม ตีมา ถึง พอ turn ที่สองเราก็จะมี skill เยอะ หรือรอบสอง เราจะเจอด้วยกัน หลายตัวนะครับอันนี้ก็คือเราต้องค่อยๆปิด ห้าตัวด้วยกันนะแล้วก็จะมี บอสเพิ่มเติมอีกถ้าเอาง่ายหน่อยก็ตีท่าที่ชนะนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือโดนตันความหยาบก็จะมาเยือนละ ถ้าโดนตันแบบนี้นะครับ ก็คือบางทีบางรอบอาจจะต้องรีใหม่ เพราะซวยจัด monster เขาตีแรงอยู่นะ ฮิวไปรอด เจอสุ่ม debuff ก็แย่หน่อยครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวโยน turn ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลบพลังโจมตี ให้เขาตีได้เบาติด stack debuff อันนี้ฮิวเลยละกัน ปรับ ก็ลดพลังโจมตีไปสัก turn หนึ่ง จะได้ลบเกรด turn ด้วย ที่เหลือค่อยๆรอ cooldown เลี้ยง แมะแมะอันนี้ก็ยั่วยุนะครับ คิดว่าตัวไหน turn ได้ออกก่อนแล้วก็ตีตัวนั้น อ่า ulti ของดิติง debuff คิดว่าน่าจะพออยู่เอาไว้ใส่บอสได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราโยน buff เปิด speed สีฟ้า แล้วก็ตีธรรมดาไป แปะลดพลังโจมตี เปิดโล่แมะ buff เพิ่มความเร็ว และดีติงปาดโยยุไว้ เลี้ยง skill ไว้ครับ
พอมี skill ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าจะมี wave สามเนี่ยก็คือตรงนี้ เราเลือกถ้าบอสเลือดเหลือต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาจะไม่มี cooldown skill ใช่ไหมครับ ความหยาบมันก็จะมาเยือนเรา อ่ะเราก็ตีไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆต้องมี debuff เนาะ อ่ะเราก็แปะ debuff ปาบเข้าไป โยน buff ดีติ้ง ใส่ ulti ปาดไปครับ แปะ แล้วก็ตัวนี้ Vice เอามาลดพลังโจมตี จึ๊ม ไม่ยอมเปิด skill ของ <laughs> หลิงลัวไว้ งานมาเลย โยยุ จึง แล้วก็ ulti ดิติ้งมา แล้วก็ปิดฉากบอส แปะ แปะ เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ หลังจากที่เราเปิดกล่อง เราก็จะได้ที่อัปเกรดเลเวลของ skill ตัวละคร เอส เอส อาร์ แล้ว คือถ้าใครพลาดของพวกนี้นะครับ ถือว่าพลาดของมหาศาลมาก ยิ่งถ้าเราสามารถผ่านระดับยากได้แล้ว ก็แน่นอนนะครับ ตีว่าของเนี่ยก็จะเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งเลย เพราะของอ่ะจะใกล้เคียงกัน ศูนย์เสบียงเราจะมีอยู่ประมาณ หกพัน แต้มต่อระดับนะ โดยประมาณ ฉะนั้นพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าใครเล่นเรื่อยๆก็ไม่ต้องซี แต่ถ้าใครซีก็เล่นเซิร์ฟใหม่ <laughs> พยายามเก็บไว้ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีความต่างอยู่ ส่วนหลังจากที่เรามีค่าเสบียงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเอาไปทำการเปิดรับเสบียง หน้าแรกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เพชรที่อัปเกรด แต่เขาสามารถยกระดับของรางวัลได้ ก็จะเป็นของระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นเพชรที่เยอะขึ้น ตัวเปิดสุ่มที่อัปเกรด หก ดาวก็มีนะครับ แล้วก็ยังมีคูณสอง ถ้าลงยกระดับแล้วก็คูณสองด้วย โอ้โห บอกเลยว่าแจ่มนะครับ มันมีโอกาสเหมือนกัน แต่โอกาสค่อนข้างน้อย ก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับ หกพันสามร้อย แต้ม จะได้อะไรบ้างนะครับ รอบแรกนะครับ จัดป้ายที่อัปเกรดตัวละครนะครับ อ่ะ อันนี้ สิบ เพชรนะครับ สมุดนะครับ อัปเกรดเลเวลของตัวละคร อันนี้ได้ สาม ของจะเปลี่ยนไปด้วยนะ บางรอบนะครับ เป็นเพชรจากเงิน อันนี้จากเพชรก็เป็นสมุด ไม่ยกระดับเลยเนี่ย เออ ของซีนะครับ ดวงไม่มีสินะ อ่ะ ยกระดับของรางวัลนะครับ อัปเกรดนี่เลย รอบนี้ อือหือ ตัวเปิดสุ่ม แต่ถ้าได้คูณสองนี่ก็คือไปลุ้นของพวกนี้อีกทีหนึ่งก็จะดีมาก แต่ถ้าเป็นเพชรห้าร้อยเนี่ยจะได้แค่ครั้งเดียว ของนี้ก็ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าของระดับ S อะได้ครั้งเดียว ของระดับ A ได้สองครั้งนะครับไปคูณสอง อุ้ย ของระดับ A นะครับ ดิซี ไปต่อครับ ตัวเปิดสุ่มก็ดองไว้เปิดตัวละครหน้าๆ อัปเกรดของรางวัลนะครับ เวลานำโชค แล้วก็เปิดรับเสบียงไปนะครับ ดิซี ส่วนใหญ่ของรางวัลระดับ A เขาน่าจะ fix มาอยู่แล้วมั้งเดือนหนึ่งให้ได้อยู่นะครับ ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกัน แต่ของระดับ S เนี่ยก็คงต้องสุ่มให้หมดลงให้ครบ ระดับยากก็
น่าจะมีโอกาสรุนนะครับอ่ะเนี่ยของระดับ S นะครับเพชรห้าร้อยไฮด้าคริสตัลที่จะหมดจะหมดได้จากตรงนี้เยอะเลยนะอันนี้ระดับ B นะครับระดับ B นี่ไม่จำกัดเกรดของรางวัลนะครับคูณสองไปเพชรสองร้อยนะครับรอบนี้มาแล้วก็หมุนไปอีกตัวเปิดสุ่มสองอันเอาเพชรดีกว่านะเอาไว้ซื้อเสบียงตัวเปิดสุ่มมันค่อนข้างเกลือนะครับหวังยากถ้าไม่ใช่ตัวละคร rate up ก็ส่วนใหญ่จะเป็นออกตัวละครอื่นนะครับอาจจะออกตัวละครที่เราไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับหรือไปออกตัวซ้ำอย่างเงี้ยตัวเยอะแยะแต่ออกตัวซ้ำหัวจะปวดยกระดับของรางวัลปั๊บของระดับ A นะครับเนี่ยแหละถ้าใครพลาดระดับยากในรอบที่แล้วนะครับของเดือนที่แล้วตีว่าของรางวัลก็ประมาณนี้ที่จะพลาดไปเพราะมัน หกพัน แต้มอ่ะหมุนลุ้นได้เยอะมากอย่างน้อยๆเพชรนี่ผมว่าก็น่าจะได้เป็นพันอยู่มั้งคูณสองครับอันนี้ได้ลุ้นถ้าลงระดับ S ดีเลยนะครับแต่ลงระดับ A ก็ได้ที่อัปเกรดตัวละครอยู่ยกระดับของรางวัลนะครับไปคูณสองสวยแล้วก็อัปเกรดหกดาว เกลือนะครับ B ต้องเป็นของ A หรือ S ดวงมีแต่ดวงไม่ถึง <laughs> ดวงไม่ถึงจืบหมุนไปครับที่อัปเกรดเลเวลรัวๆสี่สิบเพชรยกระดับไปของระดับ A ก็ไม่ค่อยออกแล้วเนี่ยทำไปเล่นตัวเปิดสุ่มโอเคออกระดับ S ไปครับคูณสอง ยกระดับไปต่อเออ B B รัวๆอะไรครับนี่ต้อง S S S ไฮด้าสองร้อยยังดีกว่าตัวผสมอย่างที่เกินปั๊บอันนี้ระดับ C นะครับระดับ C สมุดเหลืออีกสองครั้งไปครับระดับ B แล้วก็ครั้งสุดท้ายสี่สิบนี่ก็คือของรางวัลนะครับที่เราได้มาอันนี้แค่แต้มนะนี่ยังไม่รวมตรงพวกนี้นะครับฉะนั้นก็อย่าลืมไปลงให้ได้ให้ครบถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำตัวที่สามารถลงด่านได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนึงแล้วค่อยแนะนำหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับจัดไปการันตี เออ เอส อาร์ ทำไมไม่ เอส เอส อาร์ โดโรธี